ครับก็กราบสวัสดี FC รอบ4โมงเช้านะครับเด้อ4โมงเช้ามื้อนี้ หลังจาก แอด ทำการ ทำพิธีเลี้ยงนะครับบ่แม่นทำการขอโทษขออภัย ทำพิธีเลี้ยงพระแม่ธรณีนะครับหลังจากถูกหวยลาว ขอพรนำเพิ่นให้ FC ได้ ถูกหวยถูกคู่ทุกคนก็ได้ประสบความสำเร็จ ดังใจปรารถนานะครับเด้อ ก็ เรียบร้อยแล้วครับ ก็เลี้ยง ย่าพระแม่ธรณีเรียบร้อยครับ นี่ก็ขอโชคต่อก็คือหวยรัฐบาลไทยนะครับขอจุดธูปนำเพิ่น ขอจุดธูปนำพระแม่ธรณีขอโชคขอลาภนำเพิ่นให้ FC แฟนคลับของเซียนนาดีพารวยนี่ให้มีโชครอบต่อไปของหวยรัฐบาลไทยครับแต่ว่า เลข ล็อก ของเซียนนาดีนี่ยังบ่ทันได้จับคู่เด้อครับเพราะว่าบ่ทันมีเวลาครับหมอก็มีเวลา มื้อนี้แหละครับมีเวลามื้อนี้ก็สิตอน4 ทุ่ม 5 ทุ่ม 6 ทุ่มตี 1นะครับผมก็จะบ่ได้นอนนะครับผมจะคัดเลข หวยรัฐบาลไทยนะครับเด้อ ให้ FC ทุกผู้ทุกคนได้ไปเสี่ยงได้ไปลุ้นนำกันครับ รอบนี้เขานำจิ้มไว้ก่อนครับคือว่าพระแม่ธรณีเพิ่นให้แค่2ตัวนะครับ จุดธูปนำเพิ่น เพิ่นให้แค่2ตัวครับจุดจังไดลงไปจังไดก็บ่ใหม่ครับได้แค่2ตัวนี้ครับ แคปหน้าจอไว้เด้อครับ ได้0กับ7ครับ ได้0กับ7เด้อเพราะว่าเพิ่นให้ซ้ำนี่ ก็บ่เปลืองงบประมาณเฮานำครับการลงทุน เฮาก็บ่เบิดหลายนำ ลงทุนก็มีแต่0770เท่านั้นครับจะเอาไปเสี่ยงไป ซื้อสลากกินแบ่งก็ได้ ครับก็ ถ้าไปเห็นอยู่ไสก็หยิบจับไว้โลดเด้อครับ0770ลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลครับ สนับสนุนสลาก <coughs> โอ้ยเหรียญพัน <laughs> บอกไปยังได้กับเป็นเหรียญพันอยู่คือเก่า ดีใจครับดีใจนำ FC ถูกหลายถูกหลายครับ หวยลาว เอาเงินลาวมาใส่ก่อนเฮา ครับก็ไปเห็นลอตเตอรี่อยู่ไสก็หยิบจับเอาเด้อครับสำหรับลอตเตอรี่0770ครับ มันมีตัวตรงกันกับ อยู่ในล็อกของเซียนนาดีอยู่คู่หนึ่งคือ0770นะครับ ก็ รอเบิ่ง สำหรับหวยรัฐบาลไทยนะครับเพราะว่าหวย ลาวพัฒนานี่วันอาทิตย์ครับผมสิลงให้ลาวพัฒนาเป็นวันอาทิตย์เด้อครับเด้อ เป็นมื้อวันอาทิตย์ แอดมินก็ ตื่นแต่เช้ามานี่ก็พาได้กินฮอดข้าวเช้าอยู่ครับเพราะยากนำรับโทร FC เนี่ย ยากนำ ทางช่อง YouTube เพิ่นมาสัมภาษณ์แหน่แล้วก็ ดีใจนำ FC ญาติพี่น้องทุกคนที่ถูกหวยลาวไปนำกันเมื่อคืนนะครับเด้อ บ่ต่ำกว่าพันคนครับที่ถูกนำ คาดว่าบ่ต่ำกว่าพันคนเพราะว่า หลายครับผู้ใด พิมพ์มาก็ว่าถ้าโชคดีโชคดีโชคดีก็ดีใจนำหลายๆ สำหรับ นี่นะครับเด้อสำหรับ ข้อหวยลาวพัฒนานะครับ วันอาทิตย์จะได้พร้อมกันเบิดทุกคนนะครับเด้อเพราะว่าครับ แอดมินบ่ทันมีเวลาเลยครับเพราะว่าจะไปปลงปู่ที่ขอไว้อยู่กุมภาวา จะไปปลงเพิ่นให้เบ็ดเสร็จให้มันแล้วครับ <coughs> จะซื้อต้นเงิน บูชาต้นเงิน ต้นโพเงินโพทองนะครับบอกเพิ่นไว้ครับต้นโพเงินโพทองแล้วก็ <coughs> เครื่องไหว้ก็คือธูปเทียนครับ ก็บ่หลายดอกครับ เครื่องไหว้ก็คือธูปเทียนมัดธูปมัดเทียนที่เฮาสิเอาไป ไว้ถ่าให้ญาติโยมที่เพิ่นมาทางไกลมาทางไกลทางไกลมาอยากบูชา อยากจุดธูปจุดเทียนเฮาก็เป็น ส่วนหนึ่งของการทำบุญนะครับเวลาเพิ่นจุดธูปจุดเทียนเพิ่นบ่ได้มานำบางคนเพิ่นลืม ธูปลืมเทียนบางคนเพิ่น ลืม เอามานำเพิ่นก็ได้เอาของเฮาไปจุดเฮาก็ได้บุญต่อเด้อครับสำหรับ รอบนี้นะครับ จะเอาไป ถวายเพิ่นอยู่วัดจอมศรีนะครับเด้อ วัดจอมศรีกุมภวาปีครับ ชื่อบ้านเพิ่นมันชื่อบ้านหยังแอดมินก็ ลืมครับแอดมินก็ลืมแล้วก็ เดี๋ยวคิดเบิ่งก่อนนะครับ บ้าน พันดอนครับบ้านพันดอนครับบ้านพันดอน ครับแอดมินก็ได้ เป็นลูกศิษย์ลูกหาเพิ่น เคยเป็นลูกเพิงลูกเทียนเพิ่นนะครับเด้อย่ำ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หือเสียงโศกเสียงลาภผมก็จะเอาตัวเลขของผม ไปเว้ากล่าวปู่เพิ่นนะครับปู่ดำครับ กับปู่ขาวครับ สององค์องค์พระประธานใหญ่ๆอยู่ในวิหารเพิ่นล่ะครับ ครับก็สำหรับ FC ที่โอนเงินเข้ามาในบัญชีผมนะครับเด้อผมก็ เงินส่วนนี้ผมก็จะเอาไปสร้าง พระแม่ธรณีเด้อครับเด้อสร้างฐานพระแม่ธรณี สร้างฐานพระแม่ธรณีให้มันเรียบร้อยนะครับมันเฮาแล้วบ่แล้วเฮาก็เฮ็ดไปตามกำลังศรัทธาเฮาครับ บ่แม่นแล้วงวดเดียวเที่ยเดียวครับขอไปอีกสร้างไปอีกครับ จะเห็นประสบความสำเร็จก็ บ่โดนครับเพราะว่า ขอแต่ว่าเลขเฮาเข้านี่ คิดว่าจั่งใดก็แล้วครับสำหรับเลข เฮาเข้านี่ บ่ว่าหวยไทยหวยลาวครับ อีกคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะไปถ่ายทำให้เบิ่งให้ FC ได้เบิ่งได้ชมกันว่า ได้สร้างจริงบ่ได้เฮ็ดจริงบ่ ก็จะไปถ่ายให้เบิ่งนะครับเด้อ จะไปถ่ายให้เบิ่งจะเฮ็ด รูปหุ่นพระแม่ธรณีมวยผม หุ่นจั่งซี้ล่ะครับ หุ่นแบบคือจั่งอยู่บ้านผมแต่ว่าองค์ใหญ่ครับ องค์เพิ่นจะใหญ่ ก็จะประมาณเมตร99ประมาณนี้แหละครับ แต่ว่าสิลงท้ายด้วย99ครับความสูงของเพิ่น จากฐานหนังของเพิ่นนะครับความสูงลงท้ายด้วยเลข9นะครับ ขอให้ FC ทุกผู้ทุกคนสุขๆมั่นๆไป ก็สิมี กำลังศรัทธากำลังแรงสร้างช่วยกันครับ ยินดีทุกคนนะครับเด้อสำหรับท่านใดที่ขอเข้ามาเป็นเพื่อนในไลน์กลุ่มก็ ถ้ายังพันรับก็บ่ต้องนั่นนะครับเดี๋ยวจะรับให้หมดนะครับ จะรับให้ทุกคนครับสำหรับในไลน์กลุ่ม ส่วนที่ไผยังบ่ทันติดตามในช่อง YouTube ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับเด้อจะได้เห็นคลิป เด็ดๆของเซียนนาดีครับเพราะว่าเซียนนาดีจะบ่เอาเลขผู้ใดไปมาปะปนทั้งสิ้นนะครับเด้อ จะมีแต่เลขเซียนนาดีเท่านั้นนะครับ ส่วนคลิปที่ไปถ่ายทำอยู่ทางนอกก็ถือว่าเป็น คลิปตั้งหากครับคลิปอันนั้นก็ขอให้ FC ได้เบิ่งไปตามขั้นตอนนะครับเด้อ ส่วนเลขของเซียนนาดีนี่ ถ้าทางใดหรือว่ามี คนแอบแฝงเอาไปลง ถ้ามีตัวอื่นมาปน นี่ก็ต้องเบิ่งใน YouTube เท่านั้นนะครับเบิ่งใน YouTube จะเป็นตัวจริงเสียงจริงตัวเลขจริงนำครับ ถ้าภายนอกนี่ แอดมินนี่บ่ รับประกันนำนะครับอีกอย่างหนึ่ง อาจจะมีมิจฉาชีพเข้ามาสวมรอยก็ได้นะครับเด้อสำหรับ การโอนเงินโอนหยังถ้ามีผู้ใดหลอกไปโอนเงิน คันหลอกไปโอนเงินหลอกไปโอนเงินเข้าบัญชีนี่คันบ่แม่นชื่อ แม่นหมายเลขของ เซียนนาดีนี่ ก็ถือว่าเป็นมิจฉาชีพด้วยครับก็ให้ระมัดระวังดีๆครับสำหรับ FC ทุกท่านครับก็เป็นห่วง ทุกอย่างก็ มันต้องมีมาแบบแอบแฝงมานะครับก็ขอให้ FC นี่ อย่าไปเชื่อคนง่ายๆนะครับเด้อคันนั้นก็โทรมาหาผมโดยตรงก็ได้เบอร์โทรของผมก็ เขียนไว้อยู่ใต้ อยู่ใต้ไอ้ <coughs> ผลสรุปของหวย งวดที่แล้วนะครับนี่ครับของ เบอร์โทร ของเซียนนาดีเด้อนี่ ถ้าผู้ใดสงสัยหยังก็โทรมาก็ได้เด้อครับ สำหรับ รอบหวย ลาวพัฒนาก็คือวันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์บ้านได้หูเวลาเด้อครับแต่ว่าที่ลงวันอาทิตย์ อาจจะเป็นช่วงเช้าอาจจะเป็นช่วงเที่ยงช่วงบ่ายก็ในวันอาทิตย์นั่นแหละครับเพราะว่าช่วงนี้ แอดมินขอเฮ็ดหวย รัฐบาลไทยให้มันแล้วก่อนเพราะว่ามันเฮ็ด ยากก็หวยลาวเด้อครับเด้อรัฐบาลไทย นี่มันเสี่ยงครับการเสี่ยงซื้อก็เสี่ยง หาลางเทื่อเฮาว่าเฮาเฮ็ดมั่นใจคักก็บ่คือคิดก็มีก็ให้ เอาไปไว้เป็นแนวทางเท่านั้นเด้อครับเด้อ อย่าทุ่มบ่ให้ทุ่มเทจนเกินไปครับ เสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ ครับก็คลิปนี้ก็ แอดมินก็สิขอ ไว้แต่เพียงแค่นี้เด้อครับเด้อ FC ทุกผู้ทุกคน FC รุ่นคุณตาคุณยายคุณแม่คุณ น้าคุณป้าคุณอาทั้งหลายก็ขอให้อยู่ดีมีแรงให้มีแต่ความสุขความเจริญ ถ้าคบกับเซียนนาดีแล้วจะไม่ผิดหวังนะครับ จะให้รวยทั้งปีครับ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ ขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลาย อวยพรหลายเทื่อก็เอารอบที่สองอีกเนาะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็คุณพระแม่ธรณีที่ลูกหลานได้กล่าวถึงก็ ลูกหลานก็สิเอาเงินที่ FC นี่บ่ โอนมาให้ก็สิไปทำบุญโดยเจตนารมณ์ของเซียนนาดีนะครับจะตั้งใจเฮ็ดให้สำเร็จ จะเฮ็ดให้สำเร็จนะครับเด้อย้ำคือเฮ็ดให้สำเร็จ บุญนี้ก็สิขอ บุญญาพระแม่ธรณีนี่ ที่เพิ่นโอนเงินมาให้ ร่วมทำบุญนี่ก็สิ สะท้อนขึ้นไปหา สู่ขู่สู่คนนะครับก็สิมีโชคมันๆไปตามๆกัน ขอบุญญาบารมีพระแม่ธรณี ซอยเกื้อซอยหนุน FC ของเซียนนาดีทุกผู้ทุกคนเด้อครับเด้อสาธุสาธุสาธุ สวัสดีเด้อครับเด้อ FC ครับสวัสดีครับ